สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่ควานจะพามาดูเด็กอ้วนนะคะ ปั๊มปั๊มอาบน้ำนะคะ วันนี้ นี่นะคะ เด็กอ้วน เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ คุณตาก็ได้อาบน้ำให้น้อง มันน่าสละระบายอ้วน นี่นะคะ โอ้ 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 อ้วนแย่งสายยางแล้วนะคะ ดูอ้วนกินน้ำนะคะ ในสายยาง แม่อ้วนไม่ธรรมดานะอ้วนเนี่ย อาบน้ำแต่งตัวสวยนะคะ วันนี้เรามีไลฟ์สดด้วยนะคะ ที่ช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ ยอดของเราไม่ถึง 1,000 ซับนะคะ เราก็จะมาหาไลฟ์สดนะคะ วันนี้ช้างที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ วันนี้จำนวนหกเชือกนะคะ คือน้องเอลซ่ากับคุณแม่ทิมมี่ แล้วก็พี่นพเก้า แล้วก็น้องอันดา แล้วก็คุณแม่คำแสน แล้วก็พี่เบนนะคะ แม่ๆ อย่าลืมสนับสนุนนะคะ อุดหนุนอาหารน้องช้างได้นะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ เพื่อหารายได้ใช้ในการเติมน้ำมันรถนะคะ เพื่อไปตัดหญ้าให้น้องๆ เขาได้ทานนะคะ โอ้ ดูอ้วนทำนะคะ นี่นะคะ เรามาไลฟ์สดช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ แม่ๆ สามารถสนับสนุนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ดูอ้วนทำนะคะ เด็กอ้วนจะได้กินผลไม้นะคะ วันนี้ของหวานนะคะ หลังจากที่เริ่มลองทดลองเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์นะคะ จำนวนหกเชือก ตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ เด็กอ้วนเอลซ่าด้วยนะคะ อาบน้ำรอแล้วนะคะเนี่ย อาบน้ำรอแล้วนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ตื่นเต้นนะคะ อาบน้ำรอแล้ว ดูอ้วนทำนะคะ อ้วน คือมันบะเล่นดินฮะตา
มันเล่นเนี่ยกันไอ้สิ่งที่มันเล่นได้ยาก แต่จะไปเขา นี่
นี่นะคะ เด็กอ้วนอาบน้ำนะคะ เตรียมไลฟ์สดนะคะ ยังไม่รู้เวลานะคะ คุณแม่ ไม่รู้ว่าจะกี่โมงนะคะ หลังจากช่องเด็กชายบุญรอดไลฟ์เสร็จนะคะ แม่ๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ เด็กอ้วนจะได้กินผลไม้หวานๆนะคะ นี่นะคะ ปกติพวกเราก็จะไลฟ์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ จากนั้นอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เราก็ไม่พอที่จะจับจ่ายใช้สอยนะคะ เพราะว่าบางวันบางครั้งก็เฉลี่ยกันครั้งละ 300 200 คะแนนบ้างนะคะ เราก็จะมาไลฟ์เพิ่มนะคะ เพื่อใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าเราตกงานนะคะ ไม่มีรายได้จากทางไหนเลยนะคะ แม่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนอาหารน้องนะคะ ก็สามารถดูจากทางไลฟ์สดได้นะคะ วันนี้นะคะ ช่องพังอันดาพลายนพเก้าด้วยนะคะ ดูอ้วนทำ <laughs> อ้วน ไม่ธรรมดานะคะ เด็กอ้วนดูนะคะ ดูผิวอ้วนนะคะ มาอุดหนุนอ้วนด้วยนะคะ แม่ๆนะคะ อ้วนรอแม่ๆอยู่นะคะ ยังไม่รู้เวลานะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกเลย โอ้ ดูอ้วน ดูอ้วนทำ ซื้ออาหารให้อ้วนได้ทานด้วยนะคะ แม่ๆ
มา มา มา
คุณตาก็ตกงานนะคะ เราตกงานมาปีกว่าแล้วนะคะ โอ้ โอ้ เป็นสาวแล้วนะคะเนี่ย ความสามารถก็รู้จักเก็บของ เก็บครุ เก็บถัง เห็นคุณตาฝึกทุกวันนะคะ เด็กอ้วนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ถ้าเรียนก็เก่งนะคะเนี่ย เป็นคุณครูได้เลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องเรียนก็เก่งแล้วนะคะอ้วน เดี๋ยววันหลังเอาอ่างบุญรอดมาเล่นดีกว่า อ่างแตก อ้วนอ่างแตกอ้วน
ได้ลองดู
เล่นสิขึ้นอยู่ติ
นะ
ว่าแม่นสิบ่เศร้าบ่ตะเลิด ดูดูดูอ้วนมีฟันนะคะ ฟันสวยมากนะคะอ้วน นี่นะคะ เด็กหญิงเอลซ่า เดี๋ยวคุณแม่วันหลังคุณแม่จะเอาอ่างน้องบุญรอดนะคะ มาลองให้เด็กอ้วนได้เล่นลงอ่างดูนะคะ ว่าเด็กอ้วนจะลงไหมนะคะ นี่นะคะ แม่แม่อุดหนุนอาหารน้องด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่รู้เวลานะคะ แม่แม่ เพราะว่า จบไลฟ์จากช่องเด็กชายบุญรอดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์ตั้งแต่ บ่าย 3ก็คือยอดการติดตามของเราไม่ถึง1,000 ซับนะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตไลฟ์ช่วงเย็นๆนะคะ อุดหนุนอาหารเด็กอ้วนด้วยนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็คือทั้งหมด 6 เชือกนะคะ น้องอันดา พี่นพเก้า แล้วก็เด็กหญิงเอลซ่า แล้วก็คุณแม่ทิมมี่นะคะ แล้วก็คุณแม่คำแสน แล้วก็พี่เบนซ์ของเรานะคะ ตอนนี้สาวสวยของเราอาบน้ำเตรียมตัวแล้วนะคะ ยังไม่รู้เวลานะคะ อาบน้ำเตรียมตัวก่อน นี่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือแม่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนอาหารน้องนะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ควานมาได้เลยนะคะ หรือแม่ท่านไหนอยากจะสนับสนุนเป็น ไร่ต้นสับปะรดนะคะ เป็นไร่ๆนะคะ ก็ สามารถติดต่อแม่ควานมาได้เลยนะคะ ท่านประสงค์ จะซื้ออาหารให้น้องก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ตกงานอยู่พัทยานะคะ อยู่พัทยาตกงาน สนับสนุนอาหารน้องได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม อุดหนุนอาหารช้าง อย่าลืมอุดหนุนอาหารน้องๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทางช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เด็กอ้วนรอแม่ๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ1แชร์1ไลค์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ